แยกคปอ สถานีต่อไปพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ Next station Royal Thai Air Museum พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ Royal Thai Air Force Museum สถานีต่อไป โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช Next station ภูมิพลอดุลยเดช Hospital โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชภูมิพลอดุลยเดช Hospital สถานีต่อไป สะพานใหม่ Station สะพานใหม่ สะพานใหม่ สถานีต่อไป สายหยุด Next station สายหยุด สายหยุด สถานีต่อไปพหลโยธิน ห้าสิบเก้า Next station พหลโยธิน ห้าสิบ พหลโยธิน สิบเก้า พหลโยธิน ห้าสิบ
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดขวา ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปสถานีปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรี กรุณาใช้บันไดหมายเลขหนึ่ง สอง ไปปลายทางมีนบุรี กรุณาใช้บันไดหมายเลขสาม สี่ Next station วัดศรีมหาธาตุ Interchange with the M R T Pink Line. Doors will open on the right hand side of the train. Passengers for Nonthaburi Civic Center, please use stage number one, two. Passengers from Minburi, please use stage number three, four.
วัดพระศรีมหาธาตุ ประตูรถจะเปิดด้านขวา วัดพระศรีมหาธาตุ Doors will open on the right hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด Next station eleventh Infantry Regiment กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด eleventh Infantry Regiment สถานีต่อไป บางบัว Next station บางบัว ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions. Thank you. บางบัว สถานีต่อไป กรมป่าไม้ Next station Forest Department กรมป่าไม้ Forest Department สถานีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ University สถานีต่อไป เสนานิคม Next station เสนานิคม เสนานิคม สถานีต่อไป รัชโยธิน Next station รัชโยธิน รัชโยธิน สถานีต่อไป พหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่ สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ประตูรถเปิดด้านขวา Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with M R T Blue Line. Doors will open on the right hand side of the train. ห้าแยกลาดพร้าว ประตูเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open right hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวน ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between and platform. Thank you. สถานีต่อไป หมอชิตผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Next station หมอชิต Interchange with M R T Blue Line. หมอชิตผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวน ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention, please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrail, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป สะพานควาย Next station สะพานผู้โดยสารโปรดทราบความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested to wear backpacks during crowded conditions. Thank you. สะพานควาย สถานีต่อไป อารี Next station อารี อารี ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลาขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between and platform. Thank you. สถานีต่อไป สนามเป้า Next station สนามเป้า สนามเป้า สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Next station Victory Monument ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์โดยสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ ผู้พิการพระสุและผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, women wearing baby on board tags, moms, the elderly, disabled, and other passengers in more need. Thank you. อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument สถานีต่อไปพญาไทผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลได้ที่สถานีนี้ Next station พญาไท Interchange with Airport Rail Link พญาไทผู้โดยสารโปรดทราบการเดินเข้าด้านในของขบวนรถสิ่งกีดขวางบริเวณประตูไม่พิงเสา และโปรดจับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions while standing. Thank you. สถานีต่อไป ราชเทวี Next station ราชเทวี ราชเทวี สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางสายสีลมได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สยาม Change with Silom Line. Doors open on the right hand side of the train. สยาม ประตูรถจะเปิดขวา Doors open on the right hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถ โปรดระวังช่องว่างระหว่างชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention! Please mind the between train and platform. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป ชิดลม Next station ชิดลม ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายด้านหลัง ขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to backpacks during crowded conditions. Thank you. ลม สถานีต่อไปเพลินจิต Next station เพลินจิตเพลินจิต สถานีต่อไป นานา Next station นานา นานา สถานีต่อไป อโศก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายสีได้ที่สถานีนี้ Next station Asok Interchange with M R T line. อโศกผู้โดยสารทราบขณะเข้าออกขบวนโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลาขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train platform. Thank you. ผู้โดยสารทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วงราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention, please move inside the train, away from the areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป พร้อมพงษ์ Next station พร้อมพงษ์ พร้อมพงษ์ สถานีต่อไป ทองหล่อ Next station ทองหล่อ ทองหล่อ สถานีต่อไป เอกมัย Next station เอกมัย เอกมัย สถานีต่อไป พระโขนง Next station พระโขนง พระโขนง สถานีต่อไป อ่อนนุช Next station อ่อนนุช อ่อนนุช ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกบนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลาขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
เลิก
สถานีต่อไป บางจาก Station บางจาก บางจาก สถานีต่อไป ปุณณวิถี Next station ปุณณวิถี ปุณณวิถี สถานีต่อไป อุดมสุข Next station อุดมสุข อุดมสุข สถานีต่อไป บางนา Next station บางนา บางนา สถานีต่อไป Bearing Next station Bearing Bearing สถานีต่อไป สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange with M R T Yellow Line. Doors will open on the right hand side of the train.
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา สำโรง Doors will open on the right hand side of the train. สถานีต่อไป ปู่เจ้า Next station ปู่เจ้า สถานีต่อไป ช้างเอราวัณ Next station ช้างเอราวัณ ช้างเอราวัณ สถานีต่อไป โรงเรียนนายเรือ Next station Royal Thai Naval Academy. โรงเรียนนายเรือ Royal Thai Naval Academy. สถานีต่อไป ปากน้ำ Next station ปากน้ำ ปากน้ำ